เปิดมาก็เจออาสาอันตาพี่น้องนั่งมอเตอร์ไซค์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ แม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง
ฝากติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้า มาแต่ขับรถเซลงโคกเอ้ย
<laughs> พี่น้องเอ้ย นี่แหละ สุภาพไปนั่นนี่พี่น้อง ยังแซวแซวผู้ นางสนีกันมาผู้พี่น้องน้ำลังผู้ นางสนีก็นั่งนั่น ปล่อยไปเฮ้ย หาเขานะ อันตราย ขอบคุณเด้อที่เป็นห่วง บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกกันดอกพี่น้องเอ้ย หมวกก็บ่ได้ใส่ มื้อนี้เอาเสื้อ เอาเสื้อ มีหมวกเลยสวมหัว แล้วก็ใส่หน้ากาก เห็นแต่ตา โอ้ ลงปกเยอะ เออ ไปแท้เขาเฮ้ย เขาแซงเขาเลยเฮ้ย นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรไปนั่นนี่แหละ เครื่องของไปซื้อมาให้เขากับฟาดหน้าฟาดหลัง กูหิวมึงหิว <laughs> ซื้อของมาให้แม่น้องปานินมื้อนั้นกันเนาะ อันนี้ฮะก็ออกจากบ้านนาการพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊กก็ขับรถจักรออกมาลัด แล้วก็ขี่ไปนำเฮา
น้องแก้มบุ๋ม
ขี่ไปนำกัน เออ แม่น้องแก้มบุ๋ม ลืมแม่น้องกิ๊ก โอ๊ย ลืมค่ะท่านผู้ชม กราบขออภัย เฮาก็สิถ่ายบรรยากาศไปนำทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไกลพี่น้อง ไกล พี่น้องก็ถามอยู่ไกลส่ำใด 30-40 กว่ากิโลพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย การหนทางก็หม่องดีหม่องบ่ดีเนาะเฮ้ยเนาะ
อยากให้เบิ่งต้นบนก็ดีเนาะ
แม่น เดี๋ยวออกไป ออกจากบ้านนาการ แล้วก็เข้า นี่ก็หมู่บ้านห้วยม่วงพี่น้อง แล้วก็ฮอดทางดำหนองเขียน แล้วก็ขี่ทางดำบ่ไกลปานใดก็เข้าทางแดงอีก ลิบๆ บาดนี้ฮอดบ้านบ่าวต่ายทางแดงกึก บ่มีทางดำบาดนี้ ขี่ทางดำน่ะหน่อยเดียวหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ บรรยากาศขับรถไปนำพี่น้อง ว่ามันลำบากยากส่ำใด ว่าแดดลง คนก็ได้แข่งพี่น้องเอ้ย จักสิว่าได้ โอ้ย กะสาธุบุญ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะเว้ย ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับหลายๆ ท่าน ทีมงานของเรา อีสนี่นะมันใส่หมวกกันน็อกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> เธอน่ะเป็นคนขับน้องสาวเป็นคนสอน เอากับแม่น้องอันแก้มบุ้มน่ะเปลี่ยนกันมาค้ามานั่นแล้วสาวสิครับวะ
เออ
ครับมาให้เพิ่นครับ
มันไกลเนาะต้องไปเปลี่ยน
เปลี่ยนกัน มันไกล ใครอยู่บ่ห้องอันเว้าใส่กันเป็ดๆนี่พี่น้องเอ้ยบ้านถึงข้าว
บ้านเมืองเขาจะแนมเบิ่งเนาะ
บ้านเมืองเขาจะโอ้ยพวกนี่เนาะ
เออ
จักแม่นเว้าหยังกัน พากันกินข้าวเช้าแล้วจังได้ออกเดินทางพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นละ เพราะว่าเฮากะ บ่เคยกินข้าวเฮือนเบาตายเนาะเกรงใจเพิ่นเฮ้ยเฮาเพิ่นเอาไปซอยเพิ่นยังสิไปกินน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
เออ บ่กล้าเนาะ
แม่นหักบ่ได้รังเกียจรังหยังดอก
นี่แต่มื้อนั้นแล้วกินแกงหน่อไม้นำเนาะ
มื้อนั้นกินแกงหน่อไม้แล้วก็ตำเกลือทะนี่น่ะกินอยู่
เออ
มีแต่ซื้อมาสู่เขาเจ้ากินนั่นแหละเขาสิแบบว่าสิไปกินเกรงใจเพิ่น ก็เพิ่นก็มีน้ำใจตอบแทนเนาะเฮาก็บ่ได้ว่า สิ ไปซอยต้องเอาสิ่งตอบแทนบ่น้ำใจเพิ่นเฮ็ดได้แหละ น้ำใจไมตรีต่อกันก็ดีเนาะเนาะ
อืม เอาก็บ่ได้วางคนเนาะ
แม่น อะไร ฮะ ยัง
ฝนตกก็
อยู่บ้านนะ บ่นะ
แล้วจะมาใส่
ก็เมื่อหอดเฮือนพอแล้ว
เอาอยู่บ้านนะฝนตกแป๊บเดียว
เออ มองดูพี่น้องถามกันว่านะฝนตก
เออ
เออเอ็งเมื่อวิทย์นะมันตกบ่
เอาไว้เจ้าน่ะบ่ฮอดหน้าจะพ้นซะ
นี่แหละใส่กันจะ
<laughs> บอกว่าบ้านเบาตายจะเถื่อนนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
แบบนี้บ่สิ
อันสัตว์ นั่นแหละเอ็งออกมาฮอดนั่นเอ็งออกมาฮอดน้องละผูกเอ้าทางคือเปื้อนเองว่ะ อืม
เอาจะเมื่อวิทย์เลยเนาะ
เออ
ว่าบอกว่าคนก็แข็ง
ดวงดีดวงดี
เอาละขีดน้ำใจอยู่มันมา
เออ
เอาไป
อยู่บ้านแล้ว
ไม่ไปเข้ามา
มากับลูกชายเมื่อวานนี้ได้พี่น้อง
คิดในใจว่าบ่ได้ อันละเท้าอยู่ก่อนมันจะไหลละเท้าเพื่อ
<laughs> คนนะ
ใจนะ ว่าใจอยู่ก่อนก็บอกว่า
<laughs> โอ้
บ้านตัวเอง
คนนะ
แล้วที่เจ้ามันก็มุ้ยแล้วนะ
<laughs>
คนแต่แล้ว
เออย่าละสาวพาลูกชายพาทุกน้ำมันล้มบ่เมื่อวานเนี่ย
โอ้ยโทรศัพท์เปิดแบบแห้งอะไรใจบัว
เออ
เจ้าบ่ฮอดหน้าเลยนี่
เออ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 กะดียังวะน่ะบ่ได้มีผลยังวะ
โดนน้ำ ว่าก็มาใกล้กันนี่นะ
เออผู้บ่าวกายเลย เฮ้ยผู้บ่าวกายต้องเฉดได้เฮ้ย
แต่ว่าเขาเบาทางเลยนะ
เอ อ
เลยผ่านเลย
คักพี่น้องเอ้ย
ทางเราพี่น้อง
อืม
ไก่พกมาเลย
อืม สิฮอดทางดำเลยล่ะพี่น้อง กันทางมันนอกยังจะกล้ามาเอาทางอยู่ทางดำบ่กล้าแล้วอยากเขาเหยียบตายนะเฮ้ย
เออ
เออ หวานคนตกแห้งว่าซั่นโย
ช้าทำไมเป็นหนัก
สาบัดเลย ตกลงผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
ใช่บ่
ฮะมันคือเป็นอันนั้นเลย
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
เออ คนคือกันหอมบ้านเฮานี่แหละ
อ่า ธงสีขาวเนาะโพดโพว่าใหญ่ สิฮอดทางดำเลยพี่น้องเอ้ย เด็ก ฮอดทางดำกับขี่กะ วิทย์จักหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยแจ่งวิทย์ แจ่งเขาทางแดงแล้วก็ ทางแดงฮอดบ้านเบาตายเลยบัด
หมู่บ้านเดียวแล้วกันไปทางวัน
รถมาเฮ้ยรถมา กดเกียร์ได้เฮ้ย
เขาต้องวานสั่งเลย ยึดแต่บ้านลุ่มนะกับแม่นแล้วอยู่ทางแดงแล้ว
อืม เออ
โอ้รถรถแห้ง
รถเฮ้ยรถนั่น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 เขาเหยียบตายได้เฮ้ย ข้างหน้าก็มาเฮ้ย โอ้ยสาดได้เด้สิได้ขี่เด้เอา
จ้าอุ้ย
สาดได้เด้วิโก้เว้ย ผู้ขาสิบ่มีบุญวาสนาบ่เนาะเอา
นี่ก็โม่เลยเนาะ
อืม ขี่รถใหญ่ๆ
ถ้ามาไปทางแดงน่ะ
นั่งโก้เก้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
บ่มีถึกแดดถึกได้อันนี้
ถ้ามาไปทางแดงน่ะก็พ้นบ่ตกกับขี้ฝุ่นเต็มบดหัว
โว้ยนี่ว่าฝนตกบ่มีขี้ฝุ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้แต่ว่ามีแดดนะพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ถ้าเฮาสะดวกเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งขึ้นได้แหละพี่น้องไปแต่ละเทื่อเทื่อก็บ่สะดวกเทื่อก็คิดบ่ออกว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มหั้นนะ อ้าแม่นโหลดยังไงเฮ้ยแซงกันมาน่ะบ่
จ้าโอ้
โย
ย จ้าเฮ้ย
ปาอีสนี่จะลงพี่น้อง
ว่านนี่ก็ได้นี่แต่ว่านนี่นะ
อีสนี่จนพาลงคลองจนพาออกนอกทาง
ว่านนี่ก็ได้นี่แต่ว่านนี่นะคือสิโตโต
ป้าเฮ้ยเงือนเฮือนนางงามมาเลยเฮ้ย
อืม
อ้าเหลื่อมหยุบหยุบ
งามเนาะ อ่อนเลย
เฮ้ย ไปยังกะ
ไปใส่นี่
สิพาไปหาผู้บ่าว
ทหาร
เออ
แล้วนะบ่อ่อนเดียวบ่
แนวมากได้นักสนี่ว่ะโอ้ย เป็นตาพัวสิกขอนใส่กันบักแอลแต่เนาะ
แต่นี่ก็โตกาแล้วก็กูบ่าวเนาะ
อืม สนี่นะโตการไหล
แล้วแต่กูบ่าวเนาะเขาพา
พาชมบรรยากาศริมทางพี่น้องจ๋า เว้านัวหัวม่วนเฮฮาปาร์ตี้ รถสิเหยียบคอตายกับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มก็โอ้ย อยากเปิดแต่เฮิงละซ่องเพิ่นก็ได้ ฝากซ่องหลานสาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพิจารณาเบิ่ง ให้เพิ่นผ่านกฎไวๆ 1,000 คนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
เออ เอาขับรถไปเถอะหลานสาว <laughs> ตอนนี้เสียวมากเลย
แห้ง มีไฟหรอก มีแต่รถคันนี้นะทางหลังอะ
ฮะ
แบบนี้ เวลารถใหญ่มาแบบนี้มันต้องยากนะ
เอาก็สิได้ลาคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ลมทางไม้หลายมันลักไหลพี่น้องเนาะ กราบขออภัยหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องจ้า ถ้าผิดพลาดในคลิปแรกก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย สำบายดี